สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ และศิษย์สายหลวงพ่อกวยทุกคนนะครับ วันนี้วันที่ แปด เดือน แปด พศสองห้าหกห้า นะครับ วันนี้มีโอกาสมานำพระหลวงพ่อกวย สร้างไว้ให้พวกลูกศิษย์ลูกหาได้เช่าหาไปบูชากันนะครับ เป็นพระยุคต้นแท้ทันเสกหลวงพ่อทั้งนั้นเลยนะครับ ที่ผมนำมาให้ชมกันครับ คือก็อยากให้ <coughs> ลูกศิษย์ทุกท่านมีของดีไว้ติดตัว พระท่านยุคหลวงพ่อเสกไว้อย่างดีนะครับ <coughs> ไม่จำเป็นต้องไปเช่าหาพิมพ์ในราคาที่แบบแพงๆนะครับ วันนี้ผมพอได้มาจากงานประกวดเพชรบุรีนะครับ ฝากร้านหน่อยนะครับ ผมอยู่ เอส ซี สายใต้นะครับ เอส ซี สายใต้ตู้ ดี ห้า และ ดี หนึ่งหนึ่งเก้า นะครับ วันนี้ผมเอามาให้ชมกันเป็นพระยุคต้นๆหลวงพ่อนะครับ ผมรับเช่าและรับซื้อรับฝากหลวงพ่อนะครับ พระสมเด็จวัดหนองแขมนะครับ องค์นี้เนื้อผงน้ำมันยุคต้นๆของหลวงพ่อเลยนะครับ พระองค์นี้แท้ครับดูง่าย ราคาเบาๆครับ พวกนี้ราคาหลักพันต้นๆถึงพันกลางนะครับ ก็อยู่ที่แล้วแต่มืออีกนะครับ ส่วนผมเนี่ยบวกบางๆครับ ราคาพออยู่ได้ องค์นี้ครับสวยนะครับ สวยมาก สวยมาก คือผมเอามาให้ชมกันก่อนนะครับ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะส่องให้ดูนะครับ องค์นี้จะเป็นถอดพิมพ์พระครูมูลนะครับ เนื้อผงน้ำมันเหมือนกันครับ พระยุคต้นหลวงพ่อกวยครับ จริงๆถ้าส่องเข้าไปนะครับ จะมีพวกพลอยเสกอะครับ พลอยหลวงพ่อตำผสมไว้ในพระผงน้ำมันแต่ละรุ่นแต่ละองค์ไว้ จะมีให้ปรากฏให้เห็นนะครับ ราคาเล่นหากันอยู่พิมพ์นี้ก็ ขึ้นอยู่กับความสวยนะครับสำหรับเซียนทุกท่านคงรู้อยู่แล้วองค์นี้ผม ขายหน้าร้านอยู่ประมาณพันต้นๆถึงพันกลางนะครับ แต่ถ้าเป็นพิมพ์ที่ด้านหลัง ปั๊ม หลวงพ่อกวย เขาหรือหรือว่าที่เขาเรียกว่าสมเด็จแดงนี่เล่นหากัน หลักหมื่นแล้วนะครับตอนนี้ องค์นี้จะเป็นสมเด็จ พระพุทธเจ้าในวิหารพิมพ์เล็กนะครับมีปกโพ องค์นี้จะเป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับ พระแท้ นี่ครับถ้าคนมีเบสิกดูครับ ดูง่ายๆครับเนี่ยเนี่ย ดูเนื้อด้านหลังนะครับเนี่ย พระเก๊เขาก็พยายามทำนะครับแต่ยังทำไม่ได้ ก็ถือว่ายังไม่ใกล้เคียงนะครับสำหรับคนที่แบบ พอเป็นพระเบสิกเบื้องต้นบ้างแล้วสำหรับพวกเนื้อผงเนื้อดิน นะครับองค์นี้ก็สวยสมบูรณ์ครับได้มาจากงานเพชร ก่อนราคาผมเปิดไว้ สองพัน กว่านะครับ เดี๋ยวนี้ก็ ลูกศิษย์ลูกหาก็ เริ่ม เยอะขึ้นแล้วนะครับผมก็เหลืออยู่เปิดอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน นะครับพิมพ์สำหรับพิมพ์นี้ อีกองค์หนึ่งองค์นี้ ผมน่าจะเคยให้ดูแล้วนะครับอันนี้ผมได้มาใหม่ อ่ะมาดูองค์นี้ดีกว่าครับ ดูเนื้อดูเนื้อ เนื้อจัดมาก องค์นี้เนื้อจัดนะครับจัดมากเขาเรียกสมเด็จ กุต้นพิกุลพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้ เนื้อมหามวลสารหลวงพ่อนะครับลอง ที่หลวงพ่อ ทำไว้ ครับถ้ากุกุต้นพิกุลเนื้อแบบนี้แท้เลยนะครับ แท้เลย ด้านหลังจะปัดปาดอย่างเงี้ยครับ เนี่ย ถ้าส่องดีๆนะครับเนี่ยถ้าส่องดีๆเนี่ยเนี่ยนะครับ ไม่มีไม้จิ้มเนาะ จะมีมวลสารของสมเด็จบางขุนพรหมสมเด็จ วัดระฆังนะครับหลวงพ่อผสมไว้นะครับสมเด็จกุต้นพิกุล องค์นี้สวยนะครับก่อนผม เคยขายนะครับเคยขายอยู่ สามสี่พัน นะครับ องค์นี้ก็ สวยดูง่ายครับองค์นี้สวยดูง่าย พระแท้รับประกันนี้ผมเปิดไม่แพงครับพวกนี้ผมเปิดอยู่องค์นี้ผม ผมเปิดอยู่ประมาณ หน้าร้านเปิด สองพันห้าร้อย ครับ อย่าลืมนะพี่ พี่พี่ท่านใดสนใจสอบถามผมได้นะครับ ถ้า ชอบกดไลค์กดแชร์ผมบ้างนะครับพี่ อ่ะ ผมมาให้ดูขุนแผนดีกว่า อืม องค์นี้ก็เป็นขุนแผนกุต้นพิกุลนะครับ มีลงในหนังสือนะครับ พิมพ์นี้เนี่ยเนื้อหามวลสารเขาจะใกล้เคียงกันนะครับ นะครับ บางคน บอกว่า พระเก๊ ครับต้องแยกให้เป็นนะครับ อันนี้ไม่เก๊นะครับ ถ้าแบบนี้ใครตีพระเก๊มาให้ผม เช่าผมรับเช่านะครับเนี่ยเนื้ออย่างเงี้ย ผมรับเช่านะครับราคาก็ ขึ้นอยู่กับสภาพความสวยนะครับ ผมก็รับเช่าอยู่นะครับ องค์นี้เป็น ขุนแผนปลุกกุมาร นะครับนี่ด้านล่างจะเป็นกุมารนอน ที่เขาเรียกปลุกกุมารเพราะว่าขุนแผนน่ะ ขุนแผนเนี่ยองค์องค์ขุนแผนเนี่ยก็คือท่านพนมมือ นะครับนี่เป็นเนื้อดินยุคต้นนะครับ สร้างเราปี สองพันห้าร้อย ผสมมวลสารก็ผสมเนื้อ พวกอะไรพวกเจ็ดป่าช้าเนื้อดินเจ็ดป่าช้าอะไรประมาณนี้ครับ นะครับพวกขาวๆนี้เข้าใจว่าเป็นพวกผงกระดูกผีนะครับ นะครับ อ๋อด้านหลังมียันนะครับยันนะ องค์นี้ องค์นี้รู้สึกว่าจะปิดไปแล้วนะครับมีมี มีท่านผู้สนใจปิดไปแล้วครับ องค์นี้สวยครับแท้ดูง่ายครับอย่างนี้ผมก็ รับเช่านะครับผมก็ เปิดอยู่ประมาณ พันต้นๆนี่ครับพระพวกนี้ครับพันกว่าบาทไม่ได้แพงครับ อืม องค์นี้จะเป็น สมเด็จหลังศิวลีนะครับเนื้อผงน้ำมันต้องผงน้ำมันอย่างนี้นะครับดูคราบฝ้า สังเกตคราบฝ้านะครับพระแท้ๆนี่นี่ตรงนี้ พระมีชำรุดมีบิ่นเนี่ยดูเนื้อหามวลสารครับ พระเก๊ยังห่างห่างมากครับ คือพระเก๊เนี่ย เนื้อเนื้อเขาจะด้านพวกคราบฝ้าอย่างนี้จะด้าน ดูแล้วแบบมันแข็งแข็งมันไม่ได้อะครับ นะอันนี้ธรรมชาติครับ องค์นี้มีในรายการประกวดแล้วนะครับ รายการประกวดสมาคมพระเครื่องพระบูชาไทยนะครับ ศิวลีต้องเล่นศิวลีนี้นะครับ มันจะมีศิวลีอีกแบบหนึ่ง คือ ศิวลีตัวรีบๆแหลมๆอันนั้นก็ที่เป็นสายรุ้งก็ เล่นกันอยู่นะครับแต่องค์นี้จะนิยมกว่า สวยดูง่ายเลยครับองค์นี้ ผมเช่างานเพชรบุรีมาเหมือนกันครับชุดนี้ อ่าอีกสักสองสามองค์นะครับเดี๋ยวผมต้องไปละ อ่าเอา นี่อ่ะขุนแผน ขุนแผน องค์นี้นะครับ เป็นเนื้อแร่ครับเนื้อแร่ เนื้อแร่สวยเลยครับหลวงพ่อทำไว้ผสมมวลสารมากมายเลยครับ เป็นขุนแผนนั่งกุมารนะครับเนื้อแร่ อันนี้ก็ พบเจอน้อยนะครับ องค์นี้ก็เปิดอยู่ประมาณเล่นเช่าหากันอยู่ประมาณ สองพัน บวกลบนะครับ หายากครับพี่องค์นี้ มาดูองค์นี้ อีกองค์นะครับวันนี้ผมเพิ่งได้มาเลยสดๆเลย ได้จาก เอส ซี สายใต้มานะครับจากศิษย์สายตรง จากศิษย์รุ่นพี่ท่านหนึ่งนะครับ หลวงพี่ก็ แบ่งผมมาบูชานะครับราคาก็ ไม่ถูกไม่แพงนะครับ ผมแบ่งพี่เขามาน่าจะประมาณ สองหรือสามพัน ด้านหลัง อันนี้เป็น ปั๊มเหมือนเหรียญรุ่นสองนะครับหรือว่าเหรียญนโมตาบอด ของหลวงพ่อ ผมปิดไปแล้วนะครับผมเพิ่งจะมาทราบปีจาก ปีพศที่สร้างจาก ศิษย์สายตรงอีกท่านหนึ่งนะครับ inbox มาบอกผม ก็ชอบอยู่แหละแต่ว่า ก็ผม ก็ ต้องแบ่งๆกันไปนะครับ ด้านหลังจานยันณซ่อนหัวนะครับเป็นยัน ของหลวงพ่อเดิม นะครับศิษย์สายตรงพ่อเดิมน่าจะรู้ดี องค์นี้ถ้าถ้าพี่ๆท่านใดมี เก็บให้ดีนะครับพระแท้นะครับพระแท้ทันเสกนะครับออกปีหนึ่งห้าพร้อมกับ พระผงรูปเหมือน นะครับ เอ๊ะพี่เขาบอกว่าน่าจะเป็นงานมหา มหากฐินอะไรสักอย่างนี่แหละครับ องค์นี้ทันนะครับ ผมยังเสียดายเลยครับพระสวยองค์นี้แต่ว่า เรา บอกปิดเขาไปแล้ว ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเสียพี่ๆเขานะครับเราก็ ไม่เป็นไรครับ แบ่งๆกันไป ไม่ได้ห่วงพระครับ องค์นี้จะเป็นในนี่นะครับเนื้อผงพุทธคุณล้วนเลยนะครับ หลังเป็นยันอุนะครับ อันนี้ออกวัดท่าทองนะครับเขาเรียกนางพญาเข่าโค้งเนื้อผงพุทธคุณ หลังอุ นะครับ อ่าองค์นี้ราคาเช่าหาไม่แพงครับ อืมไม่แพงครับ ก็พันบวกลบนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมมา ต่อกันในคลิปหน้านะครับ พี่ๆท่านใดถ้าสนใจพระ หรือว่า จะปล่อยพระก็บอกผมได้นะครับหรือว่าเจอกันที่ เอส ซี สายใต้ใหม่นะครับผมตู้หนึ่งหนึ่งเก้ากับตู้ ดี ห้า นะครับ ครับ วันนี้ก็เดี๋ยวผมต้องไปละพอดีสายเข้าหลายสายละเดี๋ยว เจอกันใหม่นะครับพี่ขอบขอบคุณมากครับที่รับชมครับสวัสดีครับ